กฤษณะทัวร์ยกล้อ ทัวร์อารยสถาปัตย์ยุค New Normal สัปดาห์นี้ มาต้อนรับการเปิดประเทศ เปิดธุรกิจการค้า เปิดการท่องเที่ยวสู่วิถีปกติใหม่กันที่ ICONSIAM ครับ อีกหนึ่งสัญลักษณ์สำคัญของประเทศไทย ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในกรุงเทพมหานครนะครับ ช่วงนี้ตั้งแต่เปิดประเทศกันมา ICONSIAM ก็คึกคักมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับ แล้วก็กำลังจะมีการเตรียมจัดงานอีเวนต์ใหญ่สำคัญจากนี้ไป ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลคริสต์มาสและโดยเฉพาะเทศกาลเขาดาวต้อนรับปีใหม่ ICONSIAM ยุค New Normal จะมีอะไรที่น่าสนใจกันอีกบ้างไปชมกันครับ นี่ครับก่อนจะเข้ามาภายในห้างก็ต้องมีจุดคัดกรองเพื่อความปลอดภัยนะครับ อ่านะครับนี่เห็นไหมโอ้ลิฟต์ทองเลยฮาลูฮาลา เป็น ICONSIAM for all นะครับทุกคนก็สามารถมาเที่ยวชมจะมาพักผ่อนเดินเล่นมาทานอาหารมาช้อปปิ้งซื้อสินค้าของฝากหรือเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆนี้ก็มีมากมายหลากหลายนะครับผู้สูงอายุผู้พิการผู้ใช้รถเข็นมันล้อนี่อย่างผมเมานี่ก็มาเองไปได้ทั่วทุกจุดเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นทางลาดมีหลักการออกแบบที่เป็น Friendly Design ทางลาดก็เชื่อมโยงไปทั่วถึงทุกจุดนะทุกชั้นทุกแผนก อย่างเรื่องของห้องน้ำเห็นไหมนี่ถือว่าเป็นห้องน้ำ Friendly Design ตอบโจทย์การรองรับสังคมผู้สูงวัยแล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ Health and Wellness Tourism และโดยเฉพาะ Tourism for All การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล นี่แหละครับสะดวกเชื่อมโยงทั่วถึงทุกที่ ICONSIAM for All เพื่อคนทั้งมวลนะครับและเมื่อช่วงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาทาง ICONSIAM เนี่ยก็ได้มีการจัดพิธีมอบรางวัลสนับสนุนให้กับเหล่าฮีโร่พาราลิมปิกเกมส์ที่ไปคว้าเหรียญรางวัลมาครองทั้งหมดรวม สิบแปด เหรียญณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นโดย ICONSIAM ได้มอบรางวัลรวมมูลค่ากว่า เก้าแสนเก้าหมื่น บาทพร้อมเชิดชูเกียรติให้เป็น You are the Icon ในฐานะผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทยเพื่อเป็นการขอบคุณนักกีฬาที่ได้มุ่งมั่นทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการแข่งขันจนสามารถคว้าชัยชนะ Win the World for Thailand สร้างความสุขและรอยยิ้มนำความภาคภูมิใจมาให้กับคนไทยทั้งประเทศเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ และนอกจากสินค้าและบริการมากมายหลากหลายที่มีให้บริการที่ ICONSIAM นะครับช่วงนี้เขายังมีมุมศิลปะศิลปินเป็นการจัดการแสดงงานศิลปะของศิลปินกลุ่มโป๊ยเซียนสวัสดีครับคุณวรุษครับ
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับก็มาจัดในเนื่องจากเราครบรอบ ยี่สิบห้า ปีในการจัดร่วมกลุ่มกันโดยการเรานำงานของกลุ่มศิลปินของเราเนี่ยรวมทั้งหมดประมาณ ยี่สิบห้า คนเอามารวมตัวกันแสดงจัดแสดงที่นี่ครับ ICONSIAM ก็ให้โอกาสกับพวกเรา
เอ๊ะแล้วชื่อกลุ่มโป๊ยเซียนนี่หมายความว่ายังไงครับ
จุดเริ่มแรกในการได้ชื่อนี้มามาจากดรจุมพล พรประภาท่านให้ทุนกลุ่มผมเนี่ยตั้งแต่สมัยเรียนเป็นนักศึกษานะฮะให้ทุนในการเดินทางไปต่างประเทศไปดูผลงานแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมีสมาชิกอยู่แปดคนท่านก็เลยตั้งชื่อให้ว่าเป็นโป๊ยเซียน
โป๊ยคือแปด
บ้าใช่ครับ
เซียนก็คือนี่ครับผู้รอบรู้เชี่ยวชาญเนี่ย
ใช่ฮะอย่างนั้นฮะ
โอ้โหนี่
อันนี้ก็เป็นงานของศิลปินคนหนึ่งรุ่นใหม่เลยนะฮะเขามีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับ ทางวัฒนธรรมความความเป็นจีนนะใช่ใช่ฮะแต่ว่าวิธีการในการนำเสนอเขาก็เป็นแบบงานสมัยใหม่
เทพเจ้าอะฮะ เทพเจ้าทางจีนนี่นะ นี่นี่ครับสีสันสวยงามสดใสนี่
อ่า ครับ
ฝีมือใครครับเนี่ยฮะ
อันนี้ของผมเองฮะ
เอาละ
<laughs> ผมว่าพูดถึงเรื่องความงามที่มันไม่จีรังนะฮะการเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะดูสวยนะฮะแต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เราก็มองว่ามันมีความงามของตรงนี้อยู่นะแต่ว่าชีวิตคนเราเราก็มองถึงความเป็นสัจธรรมมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็สวยนะแล้วมันใช้เวลาระยะเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็ร่วงโรยไป
อ๋อ อ๋อ
ก็เชิญชวนนะฮะมาดูผลงานกลุ่มโป๊ยเซียนนะฮะปรากฏการณ์แห่งชีวิตนะฮะรวบรวมศิลปินที่มีชื่อเสียงหลายคนในประเทศไทยนะฮะมาจัดแสดงที่ ICONSIAM ชั้นหนึ่งนะฮะท่านใดมีความสนใจจะชอบศิลปะหรือไม่ชอบหรือไม่รู้จักศิลปะลองเดินเข้ามาดูมาชื่นชมนะฮะก็จะเห็นประสบการณ์อะไรใหม่ๆกับชีวิตเชิญชมได้ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ
นี่แหละครับ ICONSIAM แลนด์มาร์คสำคัญริมแม่น้ำเจ้าพระยายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับจะมาเที่ยวชมมาถ่ายรูปมาช้อปปิ้งมาทานอาหารหรือจะมาร่วมกิจกรรมต่างๆมากมายหลากหลายโดยเฉพาะเทศกาลคริสต์มาสและเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงครับ